สวัสดีค่ะ ขณะนี้ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ก็ยังอยู่บ่อเดิมนะคะ อาการตอนนี้เหรอ หิวน้ำมาก น้ำไม่ได้หยิบใส่กระเป๋ามา แล้วก็ เดิน ถ่ายคลิปทั่วบ่อ แต่ละจุดก็ห่างกันแบบ คือห่างกันเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เดินมาจากจุดแรกที่ลงเมื่อช่วงบ่ายก็ ประมาณ เกือบโลอะค่ะ คือมันไกลมาก แล้วตอนนี้ อาการก็ เหนื่อย หอบมากค่ะ เหมือนจะเป็นลม แต่ว่า พอหันไปเจอ รถกำลังดั้ม ดินก็รู้สึกมีพลัง ขึ้นมาอีกนิดนึง ร่างกายคือตอนนี้ จะไม่ไหวแล้ว เหมือนแบบ ตอนนี้เหงื่อออกท่วมตัวไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ ร้อนมาก น้ำก็ไม่มีกินนะคะ ไม่ได้ห่อใส่กระเป๋ามา คือ ร่างกายพร้อมน็อกเลยค่ะตอนนี้ แต่ว่าใจก็ยัง ใจยังสู้เพราะว่า พอเห็นรถดั้ม รถแมคโครก็ ก็จะเริ่มรู้สึกมีพลังขึ้นมา อยากจะถ่ายนะคะ ใจคือสู้ สู้ สู้จริงๆ แต่ว่าร่างกายตอนนี้นะคะ คือ ฟังจากเสียงแล้ว ก็ จะไม่ไหวแล้ว จริงๆ เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ทีมงานอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ ยังไม่ได้โทรหากันเลย เน็ตก็ไม่ได้เปิดนะคะ ตอนนี้เพราะว่าปิดเน็ตไว้ เพื่อ save เพื่อ save แบตเตอรี่นะคะ เพราะว่า คือ มาไกลขนาดนี้ก็อยากให้ได้คลิปกลับไปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวทีมงานก็คงน่าจะโทร โทรหากันเนาะ แต่ ตอนนี้ขอมาถ่ายรถดำ หกไปหก สิบล้อดำดินก่อนนะคะ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ โอ้ย ยังไงก็ ฝากชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานรถดำ รถหกล้อ รถ สิบล้อ รถแมคโคร ทีมงานรถไถทุกท่านนะคะ ที่ อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมายนะคะ ให้ดูเบื้องหลัง ข้างหลังก็แมคโคร โอเคนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปต่อก่อนเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ คือลุยไง ลุยถ่ายคลิปทั้งวันจริงๆ ตากแดดยืนตากแดดคือแบบว่าไม่แทบจะไม่ได้พักเลยค่ะ เพราะว่าแดดแดดมันร้อนมากเนาะ แต่ว่าก็ยังสู้ที่จะ ถ่าย ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ โอเคนะคะ พูดอะไรคนเดียวต้องสามนาทีกว่า โอ้ย โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะคะ ไม่ได้ถ่ายสามเดือนคือวันนี้คือจัดเต็มมากจริงๆ ค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ